อาจารย์เลยรีโตนโยมแห้งอาจารย์ อาหารที่ญาติโยมนำมาถวายนี่รีโตนคน นะ เขาเบียดเขาเบียดเบียน เจ้าของเพื่อเอามาถวายเฮา เบียดเบียนเจ้าของจังใดล่ะ บ่แม่นว่าเขาสิมีเด้พวกมาวัดนี่เห็นบ่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาท่านสิได้เงินแต่ละบาท เขาเบียดเบียนเจ้าของเอามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเฮา ก็เลยว่าเฮาก็ต้องตั้งใจเฮ็ดเจ้าของให้ดี เพื่อสิเป็นเนื้อนาบุญให้เขา ทานที่เขาให้จังสิมีผลหลาย แล้วมาหาเฮาเฮาก็เว้าคุณงามความดีให้ฟังเป็นที่เพิ่งให้เขาให้ได้ บ่แม่นพากันไปสู่ที่ต่ำยกจิตยกใจให้เขา ให้เขามีความรู้ความเห็นเป็นที่เพิ่งแก่เขาให้ได้ นะ จังว่าครูบาอาจารย์เลยเป็นตาซังสำหรับลูกศิษย์ คันบอกสอนแนวดี พอแต่ฮ้ายมากอะซังครูบาอาจารย์หล่นล่ะลูกศิษย์ก็ได้ นะ เพราะว่ามันเป็นตาซังเด้ยามครูบาอาจารย์ด่า ยามบอกถึงกิเลสนี่มันกระทบเบิด มันเลยเป็นตาซัง นะคันตัวกันละมักแท้เท่านั้น คันเว้าตัวปลาล้ำปลาแหลนั่นมักแท้ล่ะ นะ มาเฮ็ดบุญสิได้บุญได้หลายเพิ่นว่านะ พากันมักแท้ดอก มันพาละบาปบ่พากันมัก มันยาก นะ เฮ็ดจั่งใดเราสิเฮ็ดสิ่งที่ยากได้ เรื่องง่ายไผก็เฮ็ดได้แม่นบ่นะ เฮ็ดจั่งใดเราสิเป็นผู้เฮ็ดสิ่งที่ยากได้ นี่แหละคือความพิเศษของคน เฮ็ดเรื่องยากแล้วเฮ็ดให้ง่ายได้ นะ คือจั่งเขาเจ้าทานยากๆเฮาจะเฮ็ดจั่งใดสละออกแบบง่ายๆเห็นไหม เออยังพอสิสละได้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ คนบางคนคิดเอาคือดีเป็นปีจังสิยอมทำบุญได้ มันเหนียวอย่างเหนียวมันหลายเฮ็ดจั่งใดสิทานง่ายๆปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นะ เฮ็ดจั่งใดสิรักษาศีลได้ง่ายๆคนในโลกนี้จะแม่นรักษาศีลยาก คือจั่งมันยากคักรักษาศีลเฮ็ดจั่งใดเฮาคือรักษาง่ายๆนี่เฮ็ดให้มันได้ อาจารย์นี่บ่ยากเลยรักษาศีลนะ อาจารย์ว่ากินข้าวยังยากกว่ารักษาศีลเลย อีหลี กินข้าวก็ซ้ำสิกินแล้วยำหรือว่าซั่น รักษาศีลนี่จะแม่นง่ายคัก บ่มีหม้องยากความเฮ็ดรักษาศีลนะเห็นบ่เป็นหยังเขาเฮ็ดยากเฮาคือเฮ็ดง่ายนะเพราะว่าเฮาภาคเพียรเฮ็ดตอนเฮ็ดมันก็ยากคือว่าล่ะตอนได้มันเลยง่ายรักษาศีลจนได้นะถ้ารักษาบ่ทันได้มันก็ยากแล้วมันควบคุมเจ้าของเนาะอ่าควบคุมเจ้าของปานนี้รักษาศีลได้ล่ะศีลกลายเป็นเนื้อเป็นใจเฮาแหมศีลนี่เป็นใจเฮาเลยเฮาใจเฮาเป็นศีลภาษาพระเพิ่นเอิ้นอธิศีลอธิศีลศีลภายในก็หมายถึงใจเฮามันเป็นศีลเองอยากงดอยากละอันใดก็งดก็ละเอาแบบง่ายๆเลยบ่ได้อดบ่ได้ฝืนบ่ได้ทนเป็นของง่ายมากเนี่ยอย่างยากในโลกนี้เนี่ยเพิ่นเรียกว่าทำของง่ายให้เป็นของยากแบบนี้ได้บ่แม่นมักง่ายเด้แต่มันง่ายเองมันนะการใช้ชีวิตในโลกคือกันบัดนี้ง่ายจากปัญหาบ่ไปเป็นปัญหากับสิ่งใดนักภาวนาเฮาก็มันยากเอามันถิ่มโลดนะคันเป็นของหนักอกหนักใจเอามันถิ่มโลดคันเก่งพอต้องถิ่มได้นะคันเก่งพอต้องถิ่มได้คันภาวนาเป็นต้องถิ่มได้คันถิ่มบ่ได้นั่นละเฮากอดมันไว้ได้น่ะนะคันพี่ไล่พี่ไล่พี่ลีพี่ไล่ลำพัดอยู่เฮายังหลงเพลินอยู่กับมันนะอ่าเดี๋ยวก่อนจังสิว่างไงนี่นั่นน่ะเฮาเฮากำลังเพลินกับมันอยู่นะเอาไว้ก่อนก็ฮู้อยู่ว่ามันต้องว่างแต่ว่าคันว่าเอาไว้ก่อนนี่คืออ่าเฮายังหลงเพลินกับมันอยู่อืมสิว่าภาวนาดีก็บ่แม่นเด้เพราะว่าไปกอดมันอยู่นะต้องทิ่มทิ่มแบบฉับพลันอย่างน้อยๆวันหนึ่งต้องทิ้งให้ได้เออนักภาวนาเฮาอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างน้อยๆมื้อหนึ่งต้องทิ่มให้ได้